สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาเก็บยาง เอ่อ เป็นยางช่วงที่กรีดในช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็คือเป็นยางที่ผลัดใบหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้ จะเห็นได้ว่า ยางเนี่ยเป็นใบเขียวอ่อนหมดแล้วนะครับ ก็จะพามาดูว่า ยางทั้งหมดเนี่ยยี่สิบไร่นะครับ เอ่อ ผมกรีดทั้งหมดหกมีดนะครับ จะขายเป็นเงินได้เท่าไหร่นะครับ ก็ สวนยางที่ผมจะมาเก็บในวันนี้ก็คือมีทั้งหมด ยี่สิบ ไร่นะครับ ก็มีทั้งมีสองพื้นที่ที่ต้องไปเก็บนะครับ ตอนนี้ผม มาเก็บในพื้นที่ส่วนแรกครับ ก็คือ อ่า ส่วนแรกเนี่ยคือเป็นเนื้อที่ทั้งหมด สิบ ไร่นะครับ อ่า ผมเก็บมาได้เกินครึ่งแล้วนะครับ ของ สิบ ไร่ ในส่วนนี้ครับ นะครับ ตามที่ผมได้ชี้ไปครับ ก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ แถวได้นะครับ ก็คือถ้าเก็บไปจนถึงสุดทางนั้นก็จะครบ ยี่สิบ ไร่นะครับ ก็ยางในช่วงหน้าแล้งก็ปริมาณน้ำยางที่ออกมาได้ครับ จะเห็นได้ว่า เอ่อ ก้อนมันค่อนข้างจะเล็กเลยนะครับ เนื่องจากว่าแต่ละต้นเนี่ยที่กรีดเวลาเรากรีดยางแล้วเนี่ยครับ น้ำยางที่ให้มาได้แต่ละต้นนะครับ ก้อนมีค่อนข้างจะเล็กครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เอ่อ ก้อนที่ผมกรีดไว้นะครับเนี่ยครับ ที่ยังกำลังจะเก็บไปขายอยู่ครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าก้อน อันนี้หกมีดแล้วนะครับ ก้อนไม่ค่อยจะใหญ่เท่าไหร่เลยนะครับ ไปดูต้นต่อไปนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่า ต้นนี้ก็ เนี่ยครับ อันนี้ยางหกมีดนะครับ ก้อนก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ แต่ละต้นที่เก็บก็ก้อนจะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่ายางแต่ละต้นเป็นใบเขียวอ่อนหมดแล้วนะครับ ก็คราวที่แล้วที่ผม เก็บไปขายเมื่อสิบกว่าวันที่ผ่านมาผมขายได้โลละยี่สิบแปดบาทนะครับ ก็น้ำหนักงวดนั้นที่ผมขายได้ก็คือได้ เอ่อ ห้าร้อยสามสิบเก้ากิโลครับ ตอนนั้นผมก็กรีด เนื้อที่ ยี่สิบ ไร่เหมือนกันครับ แล้วก็กรีด จำนวนมีดทั้งหมด เอ่อ หกมีดเท่ากันนะครับ แต่ว่างวดนี้ก็คือจะพามาดูว่ายางในช่วงหน้าแล้งเนี่ยกรีดเนื้อที่ที่เท่ากัน ยี่สิบ ไร่ ปริมาณมีดจำนวนมีดที่กรีดเท่ากันคือหกมีดเนี่ย เอ่อ เราจะ ได้ปริมาณยางเท่าไหร่ แล้วก็ขายได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว เดี๋ยว ขายได้เท่าไหร่ก็เรามาลุ้นกันนะครับ ปกติแล้วสวนยางฝั่งเนี้ยครับ ฝั่งสิบไร่ที่ผมกำลังเก็บอยู่เนี่ยครับ ก็ งวดที่แล้วนะครับ เฉพาะสวนเนี้ยครับผมเก็บได้น้ำหนัก สามร้อยกว่ากิโลเลยนะครับ แต่งวดนี้เมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่เก็บจะหมดสิบไร่ฝั่งนี้แล้วนะครับ ก็ น่าจะประมาณ น่าจะได้ประมาณร้อยโลได้อยู่นะครับ น้ำหนักหายไปเยอะเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้หกมีด ก็ได้ก้อนค่อนข้างจะเล็กเลยนะครับ มันก็ ไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงที่ยาง เอ่อ เป็นใบเขียวอ่อนก็คือต้นยางนำสารอาหารที่ควรจะมาผลิตเป็นน้ำยางเนี่ย เอาไปเลี้ยงใบเขียวอ่อนครับ เพื่อทำให้ใบยางสมบูรณ์เป็นใบเขียวแก่นะครับ นี่ครับ ก้อน ค่อนข้างเล็กเลยครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ยางก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็เก็บเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับ สวนฝั่งสิบไร่นะครับ นี่ครับ ถังเต็มถังสีเลยนะครับ สำหรับแถวสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะย้ายไปเก็บที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่ง ด้านนู้นนะครับ อีกสิบไร่ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ เก็บเสร็จแล้วนะครับ สิบไร่ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันต่อครับ นี่ครับ ฝั่งนี้สิบไร่ น่าจะได้ประมาณ ร้อยกว่าโลนะครับ นี่ครับ ก็ ปกติรอบที่แล้วผมเก็บ ได้ประมาณสามร้อยโลนะครับ แต่ อันนี้น้ำหนักลดลงไปเยอะเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งต่อกันครับ ตอนนี้ผมมาถึงฝั่งอีกฝั่งแล้วนะครับ เป็นฝั่ง สิบไร่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ ก็ นี่ครับ มีประมาณ สามสิบแถวได้ครับ นี่ครับ เก็บตั้งแต่ บริเวณนี้เลยนะครับ ไปจนถึงสุดทางด้านนู้นครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ ยางบริเวณสวนฝั่งนี้ก็ค่อนข้างจะได้เนื้อยางปริมาณยางเยอะกว่าสวนที่แล้วนะครับ นี่ครับ ดูจากก้อนยางครับ นี่ครับ อันนี้ก็ได้ค่อนข้างจะเยอะครับ อันยาง อันนี้เป็นยางหกมีดเหมือนกันครับ เกือบเต็มถ้วยเลยครับ จะเห็นว่ายางที่สวนนี้ก็ เป็นใบเขียวอ่อน หมดแล้วทั้งสวนเลยนะครับ ก็ เหมือนกันทั้งสองสวนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ก็ปกติสวนนี้ก็จะให้น้ำยางค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่า ช่วงที่เป็นใบยางเขียวอ่อนแบบนี้ ช่วงหน้าแล้งแบบนี้ก็น้ำยางลดลงมาค่อนข้างจะเยอะครับ แต่ว่าก็ยังเยอะกว่าสวนแรกที่ผมไปเก็บมานะครับ นี่ครับ ดูจากปริมาณก้อนจากการกรีดหกมีดนะครับ จะเห็นว่าสวนนี้ยังให้ปริมาณก้อนยางที่ยังค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับ นะครับ ผมเก็บมา แถวนิดแถวกว่าๆเองครับ เกือบจะเต็มถังสีแล้วครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะเก้าโมงแล้วนะครับ อีกสิบนาทีครับ ก็ อากาศค่อนข้างจะร้อนครับ นี่ครับ ก้อนยางหกมีดนะครับ ตอนนี้ก็ ยางมีร่มบ้างนิดหน่อยแล้วครับ ก็ช่วย บังแดดได้นิดหน่อยครับ แต่ยังไม่เยอะมากนะครับ นี่ครับ ผมเก็บมาได้สองแถวเลยนะครับ เต็มถังสีเลยครับ น่าจะงวดนี้น่าจะไม่ถึงห้าร้อยโลนะครับ น่าจะ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยโลไม่น่าจะเกินนี้นะครับ วันนี้ ปริมาณยางลดลงไปเยอะเลยครับ ก็เก็บเสร็จแล้วนะครับสำหรับยาง ยี่สิบ ไร่ในวันนี้นะครับ ดูปริมาณยางที่เก็บได้แล้ว น่าจะอยู่ในช่วง สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย นะครับ ไม่น่าจะเกินนี้ได้หรอกครับ ก็ปริมาณยางที่เก็บมาได้ค่อนข้างจะลดลงไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป ไปที่ลานยางแล้วไปขายกันครับ ว่าจะได้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วได้เงินเท่าไหร่นะครับ ไปลุ้นกันนะครับ ไปกันเลยครับ ก็ไปขายที่ร้านรับซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยห้ากิโลนะครับ ได้ ราคาขายอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เป็นยอดเงินทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าน้ำหนักยางนี่หายไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อเป็นยางหกมีดเหมือนกัน แล้วก็ระยะเวลาในการทำงานเท่าๆกันเลยครับ คือ สิบสอง วัน เอ่อรอบที่แล้วนี่ที่ผมขายไปก็คือผมขายไปที่ได้น้ำหนักที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลนะครับ แต่รอบนี้น้ำหนักเหลืออยู่ สามร้อยห้า กิโล หายไป สองร้อยสามสิบ สามสิบสี่ กิโลเลยครับ ก็น้ำหนักค่อนข้างจะหายไปเยอะเลยครับ ในช่วงยางกรีดยางช่วงหน้าแล้งเนี่ยครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้จะได้รับ ประโยชน์ จากคลิปนี้นะครับ ว่าการกรีดยางช่วงหน้าแล้งนี่ มีผลต่อ น้ำยางที่ไหลออกมา ก็คือไหลออกมาค่อนข้างจะน้อยครับ ได้ ปริมาณ ก็คือเราใช้เวลาระยะเวลาในการทำงานเท่าเดิม แต่ว่า น้ำหนักยางเนี่ยลดลงมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมคง ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ